สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้เจี๊ยบจะออกมาบอกแบ่งปันเรื่องเทคนิคดีๆให้กับพี่ๆฟังนะคะว่าเราจะสามารถสร้างร้านแรกในธุรกิจ indeem ได้ยังไงนะคะ การสร้างร้านแรกในธุรกิจ indeem ไม่ยากเลยนะคะ ก่อนที่เราจะมีรายได้หนึ่งล้านบาท เราก็ต้องสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกก่อนนะคะ มีให้เลือกด้วยกันสามไซส์นะคะ ก็คือไซส์ S M L ค่ะ ไซส์ S อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ ส่วนไซส์ M อยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็ไซส์ L อยู่ที่ สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ วันนี้เจี๊ยบขอพูดถึงไซส์ L ก่อนนะคะ สามารถสร้างร้านแรกภายใน แปด สัปดาห์ได้เลยนะคะ ส่วนไซส์ S ก็มีอีกสูตรหนึ่งนะคะ เป็น S ยี่สิบเจ็ด เดี๋ยวจะมาพูดให้วันหลังนะคะ วันนี้ขอพูดถึงไซส์ L ก่อนนะคะ อ่า ก่อนที่เราจะมีรายได้นะคะ เราก็ต้องสมัครเข้ามาก่อนนะคะ สมัครวันนี้นะคะ ฟรีค่าสมัครสมาชิก ฟรีค่าจัดส่ง แล้วก็แถมประกันอุบัติเหตุอีก หนึ่งแสน บาทไปเลยนะคะ ประกันอุบัติเหตุตรงนี้ได้เฉพาะกรณีเสียชีวิตเท่านั้นนะคะ อ่ะ แล้วก็เรามาดูกันเลยค่ะว่า เราจะมีเงินล้านในธุรกิจ indeem ได้ยังไงนะคะ เดี๋ยวเจ๊ขอย่อหน้าลงแป๊บนึง เรามาเริ่มกันเลยนะคะ อ่ะ ก็คือตัวเราเองอะค่ะ ตัวเราเองก็ต้อง อ่า มันมีสูตรด้วยกันสามสูตรเองนะคะ ธุรกิจ indeem ของเรามีสูตรสำเร็จด้วยกันแค่สามสูตรเองเนาะ ตัวเราเองอะค่ะ สมัครเข้ามา เริ่มจากตัวเราเองนะคะ สมัครเข้ามาเป็นสมาชิกในไซส์ L นะคะ อยู่ที่ สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ตัวเราเองนั่นแหละค่ะ ก็ไปแนะนำบอกต่อนะคะ ให้กับสมาชิก ให้กับคนที่เขาสนใจนะคะ ที่เขาอยากมาเป็นสมาชิก เหมือนกับที่เราอยากที่เราเป็นนะคะ ก็คือเราก็ไปทำค่ะ สูตรที่สองก็คือเราตัวเรานั่นแหละค่ะ ทำนะคะ ทำให้เหมือนกับที่เราทำได้นะคะ ก็คือทำก็คือทำก็คือไปแนะนำบอกต่ออะไรแหละค่ะ ไปแนะนำบอกต่อซ้ายหนึ่งคนขวาหนึ่งคนนะคะ ให้เป็นไซส์ L เหมือนกับที่เราเป็นนะคะ พอเขาสมัครเข้ามาที่เข้ามาเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เขาก็จะมีคะแนนติดตัวมา ห้าพัน พี วี ค่ะ ซ้าย ห้าพัน พี วี ขวา ห้าพัน พี วี ก็เท่ากับ หนึ่งหมื่น พี วี นะคะ บริษัทให้จ่ายให้ที่ ห้าร้อย พี วี ต่อ เอ่อ เท่ากับ หนึ่ง cycle นะคะ ห้าร้อย พี วี มาเจอ ห้าร้อย พี วี เท่ากับ หนึ่ง cycle นะคะ อันนี้ ห้าพัน พี วี มาเจอ ห้าพัน พี วี ก็เท่ากับ สิบ cycle แล้วใช่ไหมคะ สิบ cycle ตรงนี้ค่ะ เราก็จะมีรายได้เท่ากับ สี่พัน บาทนะคะ สี่พัน บาทตรงนี้ในสัปดาห์แรกนะคะ เห็นไหมคะ แค่สัปดาห์แรกเรามีรายได้แล้วนะคะ สี่พัน บาท สัปดาห์ที่สองค่ะ ตัวเราเองนั่นแหละค่ะ ไปตามค่ะ ตามคนที่เรา แนะนำเขาเข้ามาเป็นสมาชิกนั่นแหละค่ะ ตามให้เขาทำได้เหมือนกับที่เราทำนะคะ ก็คือให้เขาไปแนะนำซ้ายหนึ่งคน ขวาหนึ่งคนเหมือนกับที่เราทำนะคะ ตอนนี้เราก็จะมีสมาชิกเพิ่มขึ้นเป็นอ่าสี่คนแล้วนะคะ เพิ่มอีกสองคู่เนาะ ก็จะมียี่สิบ cycle นะคะ ก็จะได้ตอนนี้รายได้รวมทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทแล้วนะคะ อาทิตย์ที่สามเช่นกันค่ะ เราก็จะมีอยู่สี่คู่แล้วนะคะ สี่คู่ตัวนี้เราจะเพิ่มมาอีกสี่คู่ก็เท่ากับสี่สิบ cycle นะคะ ตอนนี้เราจะมีรายได้รวมทั้งหมดอ่า สองหมื่นแปดพัน บาทแล้วนะคะ ตอนนี้สัปดาห์ที่สามนะคะ มีรายได้ สองหมื่นแปดพันสามร้อย แล้วนะคะ พอมาดูสัปดาห์ที่สี่แล้วค่ะ มาสัปดาห์ที่สี่เราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ทำเหมือนกับที่เราทำเหมือนเดิมนะคะ ให้เขาไปแนะนำส่งต่อแต่งลูกแต่งหลานเหมือนเดิมนะคะ สัปดาห์ที่สี่เราก็จะมีสมาชิกเพิ่มขึ้นอีกแปดคู่นะคะ เราก็จะมีรายได้ รวมทั้งหมดนะคะแปดสิบ cycle นะคะ ตอนนี้เรารายได้รวมทั้งหมด แปดหมื่น แล้วนะคะ แปดหมื่น แล้ว สัปดาห์ที่ห้ามาดูกันค่ะ สัปดาห์ที่ห้ามีทั้งหมดสิบเพิ่มอีกนะคะ เป็นหนึ่งร้อยหกสิบ cycle แล้วนะคะ ตอนนี้เราจะมีรายได้รวมทั้งหมดอ่า หนึ่งแสนบาทแล้วนะคะ สี่พัน บวก แปดพัน บวก อ่า หมื่นหก นะคะ บวก สองหมื่นสอง แล้วก็บวก อ่า หกหมื่นสี่ นะคะ รายได้รวมในสัปดาห์ที่ห้าของเราตรงนี้ก็จะเท่ากับ อ่า หนึ่งแสนบาทนะคะ หนึ่งแสนบาทแล้วนะคะ ใช่ค่ะ หนึ่งแสนบาทนะคะ ส่วนสัปดาห์ที่หกนะคะ เราก็ทำเช่นเดิมค่ะ ทำเหมือนกับที่เราทำนะคะ ให้เขาแนะนำส่งต่อบอกทีมงานของเรานะคะ ให้เขาทำได้นะคะ เราก็จะมีเพิ่มมาอีกค่ะ สัปดาห์นี้เราก็จะเพิ่มเป็น อ่า สามร้อยยี่สิบ สามร้อยยี่สิบ cycle นะคะ สองหมื่น สองแสนสองหมื่นแปดพัน แล้วนะคะ สัปดาห์นี้เรามีรายได้ทั้งหมด อ่า สองแสนสองหมื่นแปดพัน แล้วนะคะ สัปดาห์ที่เจ็ดก็เหมือนเดิมค่ะ ก็จะมีรายได้รวมทั้งหมด สี่แสนแปดหมื่นสี่พัน แล้วนะคะ อันนี้คือสัปดาห์ที่เจ็ดนะคะ ส่วนสัปดาห์ที่แปดเนี่ยค่ะ ก็นั่นเลยค่ะ double เข้ามาเลยค่ะ เราก็จะมีรายได้ทั้งหมดนะคะ หนึ่งล้านกับอีก สองหมื่น บาทนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะว่าการทำธุรกิจ indeem ตรงนี้ค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ขอให้เราแค่ทำตามระบบนะคะ ทำตามสูตรเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม เริ่มทำตามนะคะ ตัวเราสมัครสมาชิกก่อน แล้วก็ไปแนะนำแค่ซ้ายคนขวาคนไม่เกินความสามารถของพี่ๆเลยใช่ไหมคะ เป็นระบบแผน binary นะคะ เราก็จะเติบโตกันเป็นแบบพีระมิดขึ้นมาเลยนะคะ แล้วทุกคนก็เป็นระบบที่ช่วยเหลือกันนะคะ ส่งต่อกันไปเรื่อยๆนะคะ ตัวเราเองติดตัวได้แค่สองคนนะคะ ถ้ามีสมาชิกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เราก็แนะนำแล้วก็ส่งต่อลงไปช่วยลูกทีมด้านล่างด้วยนะคะ เป็นแผนแผนแผนการตลาดที่แบบว่า พี่ช่วยน้องนะคะ ข้างบนช่วยช่วยช่วยข้างล่าง ข้างล่างช่วยข้างบนนะคะ เป็นการช่วยเหลือกันทั้งทีมเลยนะคะนั่นแหละค่ะเจี๊ยบขอฝากธุรกิจ indeem ไว้ให้พี่ๆพิจารณานะคะ เนี่ยค่ะ ธุรกิจ indeem ของเรากำลังจะขยายเติบโตไปต่างประเทศนะคะ ถ้าพี่ๆรีบเข้ามาสมัครในตอนนี้ค่ะ ในอนาคตก็สามารถมีสมาชิกเป็นชาวต่างชาติได้นะคะ แต่ถ้าพี่ๆช้าก็เช่นกันค่ะ อาจจะตกไปเป็น สมาชิกหรือว่าทีมงานของต่างชาติแทนนะคะ เราจะต้องสนับสนุนสินค้าของไทยนะคะ คนไทยก็ต้องสนับสนุนสินค้าไทยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะจะขอฝากไว้แล้วกันนะคะ เป็นสินค้าเป็นบริษัทของแบรนด์คนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เป็นบริษัทของคุณก้องอายุน้อยร้อยล้านนะคะ พี่ๆน่าจะพอรู้จักกันแล้วนะคะ คุณก้องอัครนิติพลนะคะ ตรงนี้ขอฝากไว้ด้วยนะคะ ธุรกิจ indeem ของเราจะเป็นเครื่องมือในการ ปลดหนี้ปลดสินให้กับพี่ๆนะคะ เขาบอกว่าการมีหนี้หรือว่าการไม่มีเงินไม่ใช่ปัญหาหลักนะคะ ปัญหาหลักๆคือเราขาดเครื่องมือในการสร้างเงินค่ะ เราขาดเครื่องมือในการผลิตเงินนะคะ ถ้าพี่ๆมองเห็นโอกาสรีบสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกเลยนะคะ เราอยู่ต้นสายตอนช่วงนี้เราได้เปรียบนะคะ ยุคนี้มันไม่ใช่ยุคปลาใหญ่กินปลาเล็กนะคะ แต่เป็นยุคของปลาเร็วกินปลาช้านะคะ รีบๆสมัครกันเข้ามานะคะ ขอบคุณมากค่ะ